สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเข้า Isuzu D-Max เครื่อง อาร์ โฟร์ แซด อี ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เข้าอาเซียนครับ เลือก ที แอล Isuzu เลือกปีผลิตรถยนต์ เข้าปี สองพันยี่สิบ เลือก D-Max เลือก อาร์ โฟร์ แซด อี ครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เข้ากล่องเครื่องยนต์ เข้า Read Data Stream เข้า Fill Data เดี๋ยวเราไปเลือกค่า Data กัน เลือกหัวฉีด หนึ่ง สอง สาม และ สี่ เลือก Coolant Temp Engine Speed แรงดันราง แล้วก็เซ็นเซอร์แรงดันรางครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ กดแปลภาษาไทย เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูเมนูต่างๆของ Actuation Test และ Special Function ครับ เลือก Actuation Test ครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดู Special Function ครับ